หนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะอันนี้ของยิ้มเนาะ
ครับ
ค่ะ
ยิ้มออกมาแล้วครับ
โอ้เอาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ถวายปู่เนาะค่ะทั้งแม่
อันนี้ของ นางน้อยเนาะ
ครับผม
ครูทั้งยิ้มนาคน้อยเนาะค่ะผู้ละร้อย
ครับผม ครับ ครับ
สาธุค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเนาะ
ครับผม ครับผม
หารายชื่อว่าเขาใส่ไว้อืม ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมาสิเป็นทั้งให้นาคน้อยนำเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิเป็นอันว่าเสร็จพิธีก็คือแจกข้าวพร้อมเนาะค่ะทำบุญหาพร้อมเนาะค่ะให้มันแล้วมันทั่วเนาะค่ะก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะก็สิแล้วงานค่ะก็ย้อนสายบุญของปู่ตา
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี ปู่ตาปู่ชีพขาวเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้อ่านชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็รู้อยู่ดอกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะร่วมบุญไปนำกันกับแม่ครูแล้วก็มื้อแลงแม่ครูก็สิออกไปนะคะออกไปบ้านนาคน้อยพุ่นล่ะแล้วก็มื้ออื่นก็สิมีการเลี้ยงพระเนาะค่ะเลี้ยงพระแล้วก็เป็นให้ว่าเฮ็ดบุญแก่ข้าวพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
เพราะว่ามันคันคันเฮาหยุดไว้มันก็สิยากเนาะก็สิมาเริ่มต้นใหม่อีก
ถือ ถือว่าเฮ็ดบุญเรือนบ่แม่ครูแม่นบ่
ค่ะเออบุญนั่นล่ะบุญบ้านบุญหยังเพิ่นนั่นล่ะแก่ข้าวเนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดปราสาทอิหยังเรียบร้อยแล้วเก็บกระดูกเรียบร้อยเนาะค่ะค่ะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซีหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะที่สิซอยนาคน้อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
ซอยให้เฮ็ดได้ไปได้ว่าเท่าไปงานสำเร็จเสร็จสิ้นได้เนาะค่ะก็ย้อน
ครับ ครับผม
เอฟ ซี สายบุญของปู่ตาปู่ชีพขาวนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะร่วมแรงร่วมใจกันค่ะขอขออวยพรให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ครับผม
ค่ะให้หายเจ็บหายเป็นหายป่วยนะคะผู้ใดเป็นผู้ใดป่วยอยู่ก็ได้ให้ช่วงให้เศร้าบัดนี้ก็มื้อนี้เนาะค่ะมื้อแม่ครูก็ไปวางศิลาฤกษ์
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นฤกษ์หามยามดีเนาะค่ะที่มีองค์พญาเต่า
ครับ ครับผม
เพิ่นมาปรากฏเนาะมาปรากฏกายเว้าง่ายๆก็คือนี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นก็สามารถสิเฮ็ดให้เฮารับรู้ได้ว่าเออคือปู่เพิ่นมาเบิ่งคือปู่เฒ่าจังซี้
ครับผม ครับผม ครับผม
เออเพิ่นมาปรากฏกายเพิ่นก็เฮ็ดได้แค่นั้นเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ใจไผมันนี่ล่ะคือเฮาศรัทธามันก็เกิดคือแม่ครูเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะมันก็เกิดหลายสิ่งหลายอย่างอภินิหารให้เห็นเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
บางเทื่อบางทีเพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นงูเข้ามาบ้านแม่ครูโตบักใหญ่นะคะ
ครับผม
ตอนแรกๆแม่ครูก็บ่เชื่อคือกัน
อือฮึ
นี่เพิ่นก็ทดลองใจ อันนี้ก็สิเป็นเต่าเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นพญาเต่าใหญ่บัดนี้ยามแม่ครูเว้าหยังเพิ่นก็งวกหน้างวกหยังหลังเพิ่นก็ไปได้จั่งซี้หมุนโตได้จั่งซี้
ครับ ถือว่าสื่อภาษาได้ก็ว่าได้ครับผมอืม
เอ้ยเดี๋ยวแม่ครูสิไปส่องเบิ่งอีกเนาะค่ะเพราะว่ากำลังอ่างเก่ามีเนาะค่ะมันเป็นบ่อปู่พญานาค
ครับผม ครับผม
มีเอฟ
ครับ
ซี ผู้หนึ่งค่ะเพิ่นฝันแต่โดนแล้วค่ะแม่ครู
เออ อืม
ฝันว่าปู่ตาขี่เต่าว่าซั่นแต่ว่า
อ๋อ
อืม
เพิ่นบ่ฮู้ว่าเต่ามาแต่ไสหรือว่าจั่งใดแต่
อืม
อืม
ว่าเพิ่นฝันแต่โดนแล้วบัดนี้เพิ่นมาเบิ่งคลิปมื้อนี้ค่ะเพิ่นว่าป้าดโอ๊ยความฝันเป็นจริงเพิ่นว่า
จนตกใจติ
เออ
ค่ะ
ในวันที่ห้าเป็นเป็นมื้อดีพร้อมเพิ่นว่า
เออ เพิ่นปู่เรียกให้เด้
ครับผม
ค่ะ เพิ่นฝันว่าปู่ตาขี่เต่าว่าซั่น
เออครับผม
เออ ปู่เพิ่นวางสิเพิ่นก็ให้เฮ็ดวันที่ห้าเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือ
ขนาด ขนาดจุดธูปก็ยังได้ห้าสองตัวพู้นครับ <laughs> ครับ
แปลกว่าซั่นเนาะ
แปลกนะครับ
สองห้า
ห้าครับผม
ห้าเนาะสองห้าห้าเนาะค่ะจุดธูปนี่ล่ะเลขเสี่ยงทายเราก็ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าก็ใกล้เคียงกับรถหญิงเนาะค่ะน้องหญิงสองสี่สองห้าจั่งซี้ล่ะค่ะอันซื้อขึ้นซื้อลงก็สองสี่สองห้าแม่นบ่
ครับผม ครับผม ครับก็ระวังเพราะว่าปู่ว่ารถนะครับเนาะ เอาไปล้างออกเด้
เออรถเอาไปล้างออก
อครับผม
หรือว่าเลขรถเนาะเลขรถเลขขึ้นเลขหยังเนี่ยมันก็ขึ้น
เออ เออครับผม ครับ
เห็นว่าเมื่อกี้นี่ออก
ลง
ครับ
สี่สี่หก
เออ อืม
อืม
กับหนึ่งสี่อันนี้ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็
เอาล่างทั้งหน้า หน้ามันเป็นหกเลยยิ้ม
อืม
อืม
ก็เป็นห้าตัว
ล่างนะครับล่าง
อืม เออล้างออก
เอ
<laughs>
เนาะ
อ
เออ
บัดนี้มื้อนี้เห็นว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะหอปู่เก้าแปดก็ออก
แม่นค่ะ
ซ้ำบ่นำห้าเจ็ดศูนย์บาทไปคู่ออกเต็มๆสามตัวเลยค่ะ
ครับผม ครับ
สามตัวตรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะผู้ลางคนก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะ
ตรงๆเลย
อาหารกลางวัน
ครับผม
กับผู้เรียนเป็นผู้เรียนบ่เป็นเนาะค่ะผู้เรียนบ่เป็นเฮาก็ค่ะ เสี่ยงใส่วันที่สิบหกเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือสำหรับที่เพิ่นได้เด่นพ่อได้นั่นแด่ผู้ลางคนก็ขอปู่ขอปู่เด้อให้ได้ผู้ข้าก็สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่นะเพิ่นบาบุญในใจเพิ่นดอกค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้ลางคนเพิ่นได้เพิ่นก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะร่วมบุญมากำลังเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะห้องน้ำก็เฮ็ดเป็นโครงอีหยังอีกแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าแล้วเด้เป็นเป็นโครงซื่อๆ
เป็นโค้ง
<laughs> เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจักหน่อยให้รู้จักว่าจุดใดเฮาเฮ็ดเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็สิเหลือปูกระเบื้องทางด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณ
ปู่เวส ครับผม
ค่ะ แล้วก็แล้วก็สิได้ถมหินถมหยังอยู่ข้างๆอีก แต่ว่ารอฝนอีกก่อน
ครับผม ครับ
ฝนตกค่ะ แต่มื้อเช้านี่ตกพอปล่อยๆเนาะตอนเฮาไปเฮ็ดพิธี
ครับ ครับผม
หลังจากเฮ็ดพิธีหยังเรียบร้อยก็คือเซาไปเลย โอ้ดีหลายจังว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ร้อนเนาะค่ะให้ชุ่มให้เย็นค่ะแต่โดยแรงบุญแรงศรัทธาแม่ครูก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับ
ครับ
เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่ได้ร่วมสร้างไว้วางใจแม่ครูเนาะค่ะได้พาเฮ็ดพาสร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็อ่ะเฮาก็อาจสิได้โชคไปเรื่อยๆสำหรับวันที่สิบค่ะ
ครับผม
วันที่สิบเพิ่นสิปั้นปฏิโมกข์สวดปฏิโมกข์เนาะค่ะอยู่ที่วัดปู่เททอง
ครับผม อ๋อ ครับผม
ค่ะ อันนี้บอกบุญเนาะค่ะ แม่ครูก็สิถวายน้ำค่ะสิเป็นเจ้าภาพถวายน้ำแล้วก็แม่ครูก็สิเฮ็ดเป็นซองมาค่ะ
ครับ อ๋อครับ
พระประมาณคันบ่ถึงร้อยก็สิ หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละปู่เพิ่นว่าแม่ครูก็สิใส่ซองให้เพิ่นนะคะ
ครับ ครับผม
ใส่ซองแล้วเราก็มีน้ำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเพื่อมื้อนี้คุณแม่นั่นคุณแม่เรามาแม่หยังก็เสาวนี
อ๋อ
ค่ะแม่
ครับผม
ทีมงานของแม่เสาวนีเพิ่นก็โอ้หาบ่ได้มาฝากไว้เด้อแม่ครูให้ร่วมบุญนำเด้
เสาวนี
ครับ
อซั่นแม่ครูก็สิใส่ซองแล้วก็สิเฮ็ดเป็นห่อเลยเนาะค่ะ
ครับผม
แนวมันง่ายหั้นนะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
เฮาก็สิมีน้ำให้เพิ่นแบบว่าเพิ่นถือไปกินใน
แม่น
ของในกูดเพิ่นได้จังซี่นะคะ
ครับผมครับผม
เป็นเป็นชุดเป็นชุดชุดไปเลยแม่น
เออเฮ็ดเป็นชุดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าคันพระหกสิบเฮาก็เฮ็ดหกสิบชุดแล้วก็ซองหกสิบ
แม่น
ครับ
ซองจังซี้
ครับ
ค่ะแล้วก็องค์ปู่ที่เพิ่นสวดปันปฏิโมกข์นี่ก็คือพิเศษเนาะค่ะ
ครับผม
คือให้พิเศษเพิ่นก็ปู่ว่าดีใจว่าซั่นเนาะค่ะวัดปู่เททองแม่ครูโทรไปโอ้บุญหลายเด้อปู่ก็ยังบ่มีหยังอยู่ก็ได้แม่ครูมาเป็นเจ้าภาพให้ดีๆว่าซั่นแล้วว่า
ครับ ครับ ครับผม
ดีใจนำว่าซั่นแล้วว่าเด้
ครับ
ก็บุญหลายเด้ค่ะจังได้เฮ็ดเนาะงานจังซี่เนาะมันก็บ่ค่อยมีค่ะมันก็เฮิงๆเฮาสิได้มีมีโอกาสคันมีโอกาสก็ได้มานั่งฟังเพิ่นเนาะค่ะมานั่งฟังเพิ่นสวดสำหรับผู้ที่บ่เคยได้ยินได้ฟังจังซี่นะค่ะพระก็บ่รู้ว่าสิมีจักองค์เนาะค่ะระบุบ่ได้แต่ว่าบ่หลุดหกสิบปู่ว่า
ครับผม ครับผม ครับ โอ้ครับผม
บ่หลุดหกสิบองค์ปกติก็เป็นร้อย
ครับ
ค่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นสิมาได้อันนี้ก็แม่ครูก็สิแต่งไว้นะคะ
ครับ ครับ
แต่งไว้คันนั้นก็ไปนั่งฟังสวดนำกันเนาะค่ะเนาะในวันที่สิบพอดี
บ่บ่แน่ดอกครับ คันพระมีจักรูปมีจักองค์กับตัวเลขอยู่นั่นก็บ่แน่เดะมาตรงกับสอง
อืม เออเอามื้อนั้นจำได้บ่
ห้าเกิดห้าสิบสององค์ได้จั่งใด
มื้อนั้นหาห้าสิบเอ็ดแม่นบ่อยู่วัดโนนจำปา
ครับ ครับผม
ออกห้าสิบเอ็ดน่ะออกห้าหนึ่งน่ะ
ครับโอ้ ครับผม
เออมีห้าสิบเอ็ดรูป
ครับ
แม่ครูเฮ็ดเฮ็ดอันไปคือกัน
ครับ
ค่ะบัดนี้ก็เฮามาร่วมบุญนำกันก็ได้เนาะค่ะคือวัดปู่เทศทองวันที่สิบ
ครับผม ครับ
บุญข้าวสาก
ครับ
ให้ไว้ยามมื้อเช้านี่เฮาก็ไปยายข้าวสากอะนะ
ครับ
ปู่เพิ่นก็สิเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะคะเริ่มแต่บ่ายโมงเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากมาร่วมนำ
ครับ ครับ
หรือว่าอยากมาฟังเพิ่นสวดปันปฏิโมกข์จังซี่นะคะ
ครับ
ลงอุโบสถลงโบสถ์ปู่ดีใจหลายโอ้ได้โบสถ์ใหม่ว่าซั่น
ครับผม
ปู่อยากอ้างโบสถ์เด้บัดนี้
เอาเออ อ่างโบสถ์ อ่างปู่พญานาคอ่างประตูโค้งซั่นล่ะครับเอ่อปู่เวสซั่นล่ะครับ
อืม เออเราว่าตะเกียนบ่มีหยังเราว่า
ครับผม
นี่ล่ะล่ะด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของ เอฟ ซี เนาะค่ะ
ครับผม
ได้เฮ็ดร่วมกันกับแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
ก็เป็นผลงานออกมาอย่างสวยงามแล้วก็ภูมิพอพอใจนะคะ
ครับผม
ปลื้มปีติใจนะคะที่เราเห็นอ่าปลื้มปีติใจนะคะที่ได้ร่วมงานกันนี่ล่ะเฮ็ดไปมันก็เป็นผลสำเร็จเนาะค่ะค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปแต่ว่าก็เป็นผลสำเร็จของที่ทีมงานเฮาเนาะค่ะอ่าบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเพราะว่าช่วงแลงก็สิได้ไปช่วยงานนาคน้อย
ครับผม อืม ใส่แต่กระดาษเงินบ่ ตั้งแต่ว่าใส่องค์ปู่
แตงแตงโม
องค์ ปู่ องค์ปู่
ปูสิท่วงเลยยายแตงโม ยายแตงโมเราเขียนแต่รายชื่อเราลืมบอกปัจจัย
ครับผม
บัดนี้ล่ะบัดนี้ปู่สิท่วงไสล่ะเราสิว่า
ตะไคร้กับกลุ่มพอสิว่า
ก็ยังสอบเลยปู่หลับตาเบาแต่ว่าเห็นเหมือน
ครับ
แต่มือนี่ก็เอาขันเอาไว้นะ
ญาติเขาหลินเรียกไว้
เรียกว่ามีโอกาส
ยื่น ยื่นไหนยื่นไหนอยู่ที่วัน
อืมอืม
เลขสิบสี่ เลขสิบสี่
เดี๋ยว เอาดี
กำลังสิก้มนะยามใดกูก็ยืนขัน
เออ งามมือแรกนะได้เนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
เขาพ่อมาเป็นคือฟางฟางเนาะฟางไฟได้จักหน่อย
ครับปู่
นึกมองปู่ตาปู่คือปะค้าปู่พุ่มปู่ปู่คุมเจ้าคือเจ้าท้านเจ้าป่าเจ้าทองจักระบูชาเทพไทยคือว่าอืม วันนี้งามมือแรงใช่ไหมอืม
ครับปู่
งามมือแรงถึงมือแห้งท้องวะเนาะมือแรงนี่ผัดว่าอ้าวรับขันก่อน
จ้าปู่อันนี้เอฟซี
เออ
ลูกจ้าปู่
อันนี้เอฟทีผ่านมาทางคือนางก้องก่อนนางหน่อยใช่ไหม
จ้า
ชาพักดื้อเออร่วมผักไว้ร่วมทาง กับปู่ปูคือพระค้าปูตาเนาะลูกเนาะอาขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา เฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมเอาได้ลูกแล้วอืมช่วยอีนั่งหนักหน่อยนะคือร้อยบาทมาค่ะอืม
จ้า จ้าปู่เอฟ ซี ลูกเจเอกจ้ะ
เออ อันนี้เอฟคือเออผ่านมาทางบักเขือเอออืม บักเขือเออถอดแหวนคืออืมครับอีนางก้องกอดอืม เออผ่านมาร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรื่องน้ำเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
อาขอให้ลูกร้านมือโฉกมือรากมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุ
เมื่อบ่ายพวกเป็นตะรวยทุกคนอยู่นะอืม
จ้าปู่สาธุ
เป็นตะมีเงินมือข้ามไปนาอยู่นะ
ค่ะเอฟ
อืม
ซียิ้มจ้ะปู่
สาธุปู่
อันนี้เอฟทีผ่านทางช่องยิ้ม
ครับ
ยิ้มเอ๋ยอืม มีคือใครบ้างเออหลายคนดูเนาะอืมเออฝากมาให้หนักหน่อยฝากมาให้ยืม
ครับปู่ ครับ
ยืมไปจัดการแล้วเนาะ
ครับปู่
เอออ่ะให้ลูกร้านมือโขกมือหลักมือโขกมือหมายหึงหึงรวยๆนะลูกนะอ่ะพ่อรับให้แล้วอืม
สาธุปู่
เอฟ ซี ยิ้มเหมือนกันจ้ะปู่
เอฟซีครับผม
เอออันนี้เอฟทีอืม
ครับ
ใช้บุญไงกับมือใช้
ครับปู่
บุญ เออหน่อยกับมืออือพอหอยแข็งกันไปร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงหน้าเออไม่สามารถจะอ่านรายชื่อได้นอกจากปู่ตา เออเงาราดป้าเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออใช้บุญเป็นจังทันละไม่ถือถือว่าถือไม่ถือได้ว่าได้ก็คือคือเก้า
ครับปู่
เออผู้ใดถือว่าถือว่าจังไรก็ตามศรัทธาปู่เหมือนเดิมศรัทธาแม่ครูเหมือนเดิมดีใจภูมิพ่อใจคือแม่คู่ผ้าคือผ้าฉางกันนะ
ครับ
เออผู้รังคนว่าเนาะ
จ้า
ครับปู่
เออพ่อก็ได้เงินรู้ลูกร้านผู้คิดดีกับมือผู้คิดบ่ดีกับมือเนาะลูกนะ
ปู่
ครับ
เออปล่อยไปตามกรรมเนาะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบ่ถึงบ่เออคิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วกับมือแค่นั้นแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เออเฮาอยากคือเฮากับจังคือเฮาบ่อยากคือเฮากับบ่คือบ่เป็นหยังไม่มีใครบังคับเรานะลูกนะ
ครับปู่
การทำบุญให้เกิดจากจิตให้เกิดจากใจเออเห็นเขาเห็นเห็นเขาถางเฮาบ่อยากคือเฮาก็อยู่เฉยๆเนาะ
ครับ
จ้า
เอออยู่คือเขียวทั้งครึ่งนั่นล่ะเขียวทั้งครึ่งน่ะมือจักเลยหูจักบ่
หือ มันจักเหรียญรางวัล
สามสอง
เออหูจักบ่เขียวทั้งครึ่งมือจักเลย
อะไรก็จะได้ว่า
บ่รู้จักครับปู่
ป้าคือปึกเนาะอืมปกติแขวมันมีสามสองเนาะ
จ้า
ครับปู่
เครื่องของสาม
เออเครื่องนึงมันมีเท่าไหร่กัน
สิบหกจ้ะปู่
สิบหกบวกสิบหกเป็นเท่าไหร
สามสิบสองจ้ะปู่
เออมันยักแขวทั้งครึ่งคือเราแขวข้างล่างมันรวมหมดแล้ว
ครับปู่
เหลือแต่แขวข้างบนแขวข้างบนก็คือสิบหกแล้วแม่งบ่ละจึงอืม
ครับ ครับปู่
งานราคาห้างบ่จะขึ้นจากทางคือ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 แขวทั้งครึ่งแล้วลูกเด้อแขวทั้งครึ่งกับมือสิบหกแขวข้างล่างกับมือสิบหกแต่ว่าแขวข้างล่างมันเหมือนแล้วแล้วแต่แขวข้างบนเออแล้วได้สิบหกทั้งบนครึ่งนั่นน่ะอืมงานกับพ่อจะนั่นแล้วแต่ใจไผมันเด้อลูกเด้อผู้ใดคือผู้นั้นก็ได้ผู้ใดบ่คือกับบ่ได้ก็แล้วแต่ไผถือว่าถือว่าเพราะว่าการกระทำทำให้เห็นเนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
เออถามเบิ่งว่าถือทำเด็กบ่เนาะองค์เท้ากูเวงเนาะพร้อมกับห้องน้ำใช่ไหม
ครับปู่
จ้า
ครับ
เออสิได้ทางเดินเนาะลูกทำเด็กบ่แม่คู่หาการร่องบึงเนาะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
ว่าแรงบุญจะแรงแค่ไหนเนาะ
ปู่ ครับ
จ้า
อืมพิสูจน์กัน ปูตาเดิมพันเนาะอืม
ครับปู่
พร้อมกับองค์ปู่ชีพขาวเออปู่ชีพขาวดลบันดาลนะได้รับคำสั่งจากองค์ปู่ชีพขาวให้คือให้ช้างอืมบุญบารมีถึงก็ได้คือเกิดขังบุญบารมีบ่ถึงก็บ่ได้คือเกิดขังเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ผู้รังคนกัดใจท้อใจถอยออกไปได้อ
ครับ
เออว่าบ่ได้เออว่าบ่ห่างบ่มือว่าทุกข์ว่ายากคนจังสันแสดงว่า บุญไม่มีอืมหมดบุญแค่นั้น
ครับปู่
หมดบุญชาติเนาะคือพระหมดบุญบวชจังสันล่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เอออันนี้เราจะกำแต่วิ่งเราจะจิตใจเฮาเนาะ
ครับ
แล้วแต่จิตใจเราจะใฝ่หาสิ่งไหนถ้าเราใฝ่หาสิ่งดีๆครูบาอาจารย์กับมือสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นขั้นจิตใจเฮาใฝ่หาอืม ทิ้งบ่ดับบ่ดีทิ้งชั่วร้ายอืมปล่อยให้ม่านไปคอกง่ำจิตอกุศลเออก็คือให้ชีวิตเขาตกต่ำไปเรื่อยเด้อยืมเด้อจำไว้
ครับปู่
เออ การเฮ็ดยาดานเสียเปรียบคนเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออท่านไปก็เรื่องการเสียเปรียบยาดานผู้อื่นเอาเปรียบเฮาเราเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้นะพ่อจะบอกให้ อืมกูรักคนคือแต่มือคือเหนียวจะไปก็คือจะไปคือเด้อจะให้มันห่างมันมือเด้อเออบ่อยากให้